ฟังนะคะครูเดโชโรงเรียนนี้รวมถึงผอ.ขาดเพ็ญศรีไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วอ่ะผอ.เดี๋ยวกลับมาง้อเพ็ญศรีค่ะ
อ๋อ
กลับบ้านนักเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆนะคะครู
พอง้อปุ๊บก็หน้าเสียทรงคอยดูนะคอยดูผอ.หน้าเสียทรง
โอ้ยเลิกเรียนแล้ว หิว พี่เอาอะไรมา
เอ้า
ไหนคุณเพ็ญศรี
คุณเดโชสวัสดีไม่กลับบ้านเหรอคะเนี่ย ไม่กลับบ้านเหรอคะ
พอดีมีธุระมาคุยกับครูเพ็ญศรีนิดนึงนะครับ
เอาได้เรื่องอะไรคะเนี่ย
พอดีว่าท่านผอ.ฝากมาบอกครับว่าเดี๋ยว กิจกรรมโรงเรียนวันรักโรงเรียนนะครับล่าสุดเนี่ยให้ครูเพ็ญศรีจัดการหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวงานไอ้วันคริสต์มาสนะครับครูเพ็ญศรีเป็นคนจัดการให้หน่อยนะครับ
โอ้สองงานแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อวันเกิดลูกผอ.ครับช่วยไปจัดงานให้คุณด้วยครับผม
โอ้ถ้าขนาดนี้สงสัยน่าจะมีงานบวชงานศพ งานเชงเม้งมั้งเนี่ยทำขนาดนี้
คุณเพ็ญศรีไม่พูดอย่างนั้นนะครับมันเป็นงานที่ผอ.สั่งมานะครับ
อยากจะลาออกจังเลย เพ็ญศรีอยากรู้จังเลยถ้าไม่มีเพ็ญศรีอ่ะผอ.จะอยู่ได้ไหม ไม่มีใครทำได้เหมือนเพ็ญศรีหรอกบอกเลย
คุณเพ็ญศรีครับ นี่มันต่อหน้าเด็กๆนะครับนี่คุณเพ็ญศรีพูดอย่างนี้คุณเพ็ญศรีกล้าลาออกเหรอครับ
แน่นอนค่ะครูเดโช โรงเรียนเนี้ย ขาดเพ็ญศรีไม่ได้หรอก
เป็นตามคำสั่งผอ.แล้วกันนะครับผมว่ามาแจ้งได้เท่านี้แหละครับ ขอโทษครับขอตัวก่อน ขอตัวก่อนนะครับ
โทรหาผอ.เลย ใช่ค่ะเบอร์เพ็ญศรีเองค่ะผอ.
เอาแล้ว
เพ็ญศรีรู้หมดทุกอย่างแล้วค่ะเนี่ยครูเดโชก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะเมื่อกี้เลยถ้าจะให้เพ็ญศรีทำเยอะมากมายขนาดนี้เพ็ญศรีขอลาออกค่ะ แค่นี้นะคะ ขอลาออกค่ะ
ย้ำเลยเหรอ
คือคุณมันจะแรงไปหรือเปล่า คุณจะ
ไม่แรงหรอกค่ะฟังนะคะครูเดโชโรงเรียนนี้รวมถึงผอ.ขาดเพ็ญศรีไม่ได้หรอก สุดท้ายแล้วอ่ะผอ.เดี๋ยวกลับมาง้อเพ็ญศรีค่ะ กลับบ้านนักเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆนะคะครู
พอง้อปุ๊บก็หน้าเสียทรงคอยดูนะคอยดูผอ.หน้าเสียทรง มาแล้วจ้า
อุ้ยมาแล้ว เก็บกันเก็บกัน
เปิดหน้า25นะลูกนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัส
ดีครับ โอ้โห
เล่นใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ท่านผอ.บทจะง้อก็ง้อซะยิ่งใหญ่เลย
วันนี้ท่านผอ.ไม่อยู่นะครับผมเลยเป็นตัวแทนท่านผอ.ผอ.ได้ให้ผมมาเป็นคนกลางเพื่อประกาศแทนท่านผอ.ในวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับว่าตั้งแต่ณวันนี้เป็นต้นไปครูเพ็ญศรี ได้พ้นจากการเป็นครูของโรงเรียนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่น่าเลยครูเพ็ญศรี
คุณเดโชมันคืออะไรคะเนี่ย แล้วกระเช้าเอ่ยดอกไม้เอ่ยอะเอาแล้วคุณเอามาให้ใครเนี่ย
ตอนนี้เราได้รับครูคนใหม่เข้ามาแล้วครับชื่อคุณครูวันใหม่ครับครูวันใหม่เชิญครับผม
ไม่เอา
ครูวันใหม่ก็จะเป็นครู คนต่อไปที่จะมาสอนพวกเธอแล้วกันนะครับทักทายเด็กๆก่อนได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อวันใหม่นะคะจะมาสอนนักเรียนทุกคนค่ะ
หลังจากนี้โรงเรียนเราคงต้องคัดหน้าตาครูเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เราอยู่ด้วยความหวาดระแวงและน่ากลัวกันมานานแล้วต่อไปนี้เราก็จะอยู่กันแบบ
หยุดค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ผอ.คะ ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ เพ็ญศรีอยู่นี่70 ปีแล้วนะคะมันไม่มีใครแทนเพ็ญศรีได้หรอก ครูวันใหม่เราพูดฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะผอ.คะ จริงเหรอคะ เสาร์อาทิตย์นี้เลยเหรอคะ แต่เพ็ญศรีมาสอนใครแค่เสาร์อาทิตย์
อุ้ย อะไรครับครูเพ็ญศรี
เกิดอะไรขึ้นคะครู
ขอให้ครูมา โรงเรียนเสาร์อาทิตย์
แล้วมาทำอะไรครับ
มาเก็บของ
ตอนนี้ผมขอใช้เวลาตรงนี้มอบกระเช้าพร้อมด้วยดอกไม้ต้อนรับครูคนใหม่ครับครูคนใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวครูไปยืนกับนักเรียนนะครับถ่ายรูปกันหน่อยอ่ะ
ขยับนิดนึงครับผมขยับนิดนึง
ครับ
ไว้มา ครับผม
โอเค1 2 3ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวขอรูปที่กระดานดำหน่อยที่กระดานนู้นนะ
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์กล้องนู้นนะครับนู้นเลย โอเคครับ1 2เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวคุณพี่ศรีครับรบกวนเวลาแป๊บเดียว ไปถือกล้องให้หน่อยเพราะว่านั้นครูห้องส่งศึกษา
อ๋อให้ผมเข้าไปอยู่ในเฟรมครับ
ได้จะได้ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ยืนอยู่ตรงนี้เลยไหนอ่ะพวกเราไป
1 2 3อีกรูปหนึ่ง 1 2 3
ครูเป็นสีไปแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ
สวยมากเลยครับ
ครูเพ็ญศรีถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า